เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ นี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Toyota ครับ Toyota Altis ปี สองพันสิบ นะครับ รถสวยๆ แต่ขายเพียง ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเองไปขับเที่ยวกันหล่อๆได้เลย สีสันยังสวยครับ มีตำหนิริ้วรอยบ้าง โดยมากที่เป็นที่กันชนหน้าครับ นอกนั้นก็สมบูรณ์ มีตำหนิริ้วรอย มีซีด มีด้านนะครับ แต่ไม่แตกไม่ชำรุด เครื่องดี เกียร์ดี แอร์เย็น เล่มครบนะครับ เล่มครบ ภาษีปี หกเจ็ด ครับ สิบสองทับหกเจ็ด ก็ภาษีขาดก็ไปต่อได้ปกติครับ ต่อตอนไหนที่ไหนก็ได้ เกียร์ออโต้ครับ กระจกไฟฟ้า เบาะหุ้มหนัง เบาะไม่ขาดทั้งข้างหน้าข้างหลังครับ ห้องเครื่องสะอาด เครื่องดูโอนะครับ คันนี้เกียร์ออโต้ เครื่องดูโอ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง คุ้มๆครับ ฝากกดติดตาม กดถูกใจให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าเลือกซื้อประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เล่มเอกสารครบเลย เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่เขาเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยครับ ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย เล่มมีครบนะครับ มีครบแต่ต้องรอเอกสารกับชุดโอน ยี่สิบ วันนะครับ ต้องรอ ยี่สิบ วัน สนใจก็ไปดูทดลองขับเซ็นสัญญากันให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของท่านเอง พิกัดดูรถอยู่แถวเทคโนบางกุ้งสุราษฎร์ครับ ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ